นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเสียงแค้นเสียงลำนี่มีมาแต่เต่าเก่า พวกลูกหลานสมเมาได้ซอยกันสืบสร้างจะร่อยอีสาน เสียงแค้นเสียงลำวันนั้นฟังละมวลชนสนุก ฟังเราคลายความทุกข์ซื่นส้มด้วยความโห สักแค่หน่อยดาวเหนือกินนาทีสายร่มเย็นขันอาสาเคียงคู่เอาเสียงลำมาฝากทาน ขอให้ใจขอให้เชียร์จากพี่น้องทุกๆท่านเชียร์ไว้ซอยกันสแล พระธาตุนาดูน ศูนย์รวมจิตใจ น้ำดุลใสศักดิ์สิทธิ์ วิจิตรสวนวลัยลุกเวท เขตปรางกูสันตรัตคู่เมือง หรือเรื่องอารยธรรมจำปาสี จากบ้านเลขที่ เก้าสิบ หมู่ที่ แปด ตำบลกู่สันตรัตอำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก เจ็ด หนึ่ง สาม หก สอง ขอบพระคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการปีนี้ครับ ม่วนซื่นทีวีหมอลำดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมายเลข หนึ่งหนึ่งห้า สวัสดีผู้ชมที่ชมทางไลฟ์สดพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทีมงานครับ ล่าน้องสาวเอ้ย ล่าน้องสาวเอ้ยเจ้านอนหลับหรือยังนอน้อง คันยังบ่ทันได้นอนหลับให้อดสาลุกขึ้นมาฟังเสียงแค้นของอายเบิ่งจักบาทได้เป็นอย่างน้อน้องล่าเอ้ยน้องสาวเอ้ย เสียงแค้น ดังจน จน จากคนเป่าที่เช่ารัก มาสมัครเป็นแฟน จังเป่าแค้นแทนเสียงอาย เป่าไล่เอาไล่ซอย สุดสะเดนเล่นแล้วต่อย ขอความหักจากน้อง เสียของได้ แน่บ่นอ เล่นแล้วแต่ เล่นแล้วแต่ เล่นแล้ว แต่ ระยิมน้ำเปรียบดังเสียงสวรรค์ครับ สิ่งสำคัญคือกำลังและแรงใจจากพี่น้องแฟนๆ สวัสดีครับ สิบนิ้วประนมก้มกราบแฟนเพลงที่ให้ความเป็น กันเองขอฝากเพลงล่องลอยลมมา ด้วยความคิดถึง และซึ้งด้วยแรงเมตตา ที่แฟนเชียร์ผมเรื่อยมา กราบวันทาทุกคนด้วยใจ สาวติ๋มสาวต่อยน้องกรอยจันแรม น้องนิดน้องนวลน้องแอมที่ช่วยแถมคล้องพวงมาลัย ขอบคุณอีกครั้งแฟนฟังที่อยู่ไกลไกล ถึงไม่มีมาลัย ส่งแรงใจช่วยผมก็พอ ฟ้าส่งให้ ศักดิ์ชัยได้เป็นนักร้อง ถ้อยคำทำนอง ที่เปล่งออกมานั้นหนอ ด้วยความจริงใจ ไม่ใช่ประจบสอพอ ขอบคุณที่ตั้งตารอ สุขเถิดหนอผมขออวยพร พรไหนที่เลิศประเสริฐนานา จงมาช่วยนำพา ให้บรรดามิตรเพลงทั่วแดน ให้มีสุขล้น ทุกคนอย่าได้ขอนแคลน ส่งใจไปถึงแฟนๆอยู่ทั่วแดน ขอจงมีชัย สุขเสมอวันเสมอวันเครือไม่อันว่าพ่อยพยานให้ อย่ามาเยอะย้องหยามกาสดีพี่น้องเฮา พี่น้องบ้านดอนพี่น้องบ้านการพี่น้องบ้านเพชร พี่น้องชัยภูมิขอรอยยิ้มหน่อยครับ ครับผม พรไหนที่เลิศประเสริฐนานา จงมาช่วยนำพา ให้บรรดามิตรเพลงทั่วแดน ให้มีสุขล้น ทุกคนอย่าได้คลอนแคลน ส่งใจ ไปถึงแฟนๆอยู่ทั่วแดน ขอจงมีชัย ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับแหกบ้านให้ลูกชาย โจโจจักเพลงสะก่อนให้หางเครื่องหน้าเวทีผมได้ฟ้อนสะก่อนครับเขาขี้เขาเสียงกันสะก่อน เสียงแค้นอายเสียงแค้นอายเป่าเป็นลายละเด้อว่าลำลองยาว ลั่นจากละเด้อว่าใจผู้บ่าวลั่นจากละเด้อว่าใจผู้บ่าวเป่าเกี่ยวสาวเป็นภาษาแคน แต่เล่นต่อยสาวเอ๋ยมาคอยปอง ต่อลอนลอนต่อย มักคอยหรือมังผู้ใด แต่เล่นเล่นแตรมักแท้แท้บ่เคยเปลี่ยนใจ ต่อยเล่นละแค้นอายออกลาย มักเจ้าลายถึงตายก็สร้างนางคนกู คนกูโทโทฟังแน่อย่ามัวแต่ก็มุงละลับจอยพองโก ตั้งจนจนละเวียนวนมาเบาเอามืองุมเจ้า หยอดไปว่ากะลาเอ้ยนางเอ้ยหยอดหยอดไปว่ากะลาเอ้ยนางเอ้ย อยากเห็นเคย ของแม่เจ้าดีอยากเซมาสอนเคียงบอนเจ้าแต่นออยากสีต่อละต่อยตองบักตุงตังยังเบิ่งเอไทยเปมเปมีผู้มามักมาสมัครหัวใจเราไปนอนางนองมีคือของของใจเจ้าละบอละตั้งแต่ตอนแต่เงือเศร้าเกิดจงจี หากเจ้านี้บ่มีผู้เชยชมอยากบังคมดีกามาหากนางทางอายทางอายพูดทางอายทางอายพูดทางอายเอ้า เสียงแค่อายเอาเสียงเสียงเสียงแค่อายเป่าเป็นลายละเด้อว่าลำลองยาวลั่นจากละเด้อว่าใจผู้เบา ลั่นจากละเด้อว่าใจผู้เบาเป่าเกี่ยวสาวเป็นภาษาแคน ขอบคุณกำลังใจครับขอบคุณสำหรับพวงมาลัยเงิน เป็นกำลังให้ใจให้ลูกไส้ขอบคุณครับโอ้ยกระเป๋าถุงทั้งแม่เขียว แม่เพชรกระถุงเพื่อกันแม่ โอ้ยพวงมาลัยมาแล้วเพิ่นอยากอายยางมาตัวเนาะเอาฮักสาวเฒ่าสาวรอบสองจากเพ่งสองคนอาจารย์ เห็นพวงมาลัยมาแล้วให้เพิ่นได้ย้อนมามันจังคือ <laughs> ให้มาร้อยให้ได้กลับขึ้นไปล้านวันที่หนึ่งสิมาให้ถึงจากพลละสองล้านสามล้านสุขคนสุขคนเด้อ ขอให้รวยทุกคนครับ หาแฟนก็บ่มีมาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มซ้ำนี้คนนักอยู่ใส่เหงาใจเต็มที่ นามาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ ขอบคุณครับ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งหนใด บุญมาลายไม้ไว้ก็บ่ได้จากตายจากเนื้อลบเมื่อเหลือใจหาเมียบ่ได้เลยเปลี่ยวใจร้อนแรม เหมือนบุญบันดาลได้พบพาและสาวเท่า อายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแห้งงามซ้ำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจบหากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญพลาอายถึกใจคักมักสาว เท่าเท่า ห่างหรือไม่ตัวอายสิไม่เอาคงสุขแสนแม้นตะเกียงคู่เจ้าโอวาสนานำพาให้เฮาลงอักสาวเท่าคันบ่ได้เจ้าคงอกแตกตาย อันฟ้อนอยู่หลายๆนี่หลายแต่ผู้สาวบันกาดเด้นี่ บ่แม่นผู้สาวบันดอนบันไหนเด้อ เหมือนบุญบันดาลในพ่อมาและสาวเท่า อายุเจ้าห้าสิบปลายไฟยังแห้งงามซ้ำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ สาวสำนีสาวสำนีห้าสิบปีก็ยังจบสาวสำนีหกสิบกว่าปีแม่ก็ยังจบหากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใดบุญพลายถือเกคักมักสาวเอ้า เท่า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  ห่างหรือไม่ตัวอายสิไม่เอาคงสุขแสนละแม้นได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนานำพาให้เฮาลงอักสาวเท่าคันบ่ได้เจ้าคงอกแตกตายโอ้ย พอข่อยฟอดอยู่หนาเต้นไป <laughs> มาวันนี้มีแต่ความมวลความซื่นครับมาฝากมาตอน แสดงความยินดีครับช่องใหม่หนึ่งหนึ่งห้าขอให้เจริญเจริญขอให้ดังๆเฮงๆครับ ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือสดๆเป็นกำลังให้ใจจากพี่น้องครับเสียงปรบมือเปรียบดังเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังและแรงใจแรงเชียร์จากพี่จากน้องขอบคุณมาลัยเงินด้วยนะครับให้ความหักความแพงสักหน่อยนะครับคือเกาเชียนเคยมาย่ำใดนะครับความหักความแพงความอบอุ่นนะครับการต้อนรับเป็นกันเองของพี่ของน้องของพ่อของแม่ก็คือเก่านะครับผมหมอลองหมอลำก็รู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้มาเยือน นะครับผม ครับผม พอเสียงหน่อย <laughs> โอ้ขอเสียงหน่อย โอ้ยมันเป็นหูไปหลายเลยทีวันนี้ครับร่วมแสดงความยินดี นะครับเปิดช่องใหม่เปิดฤดูกาลใหม่เข้าสู่ โลดแล่นสู่จอแก้วอีกทีหนึ่งของช่องม่วนซื่นทีวีหมอลำดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับที่นี่พ่อสอนี่เป็นช่อง หนึ่งหนึ่งห้านะครับหนึ่งร้อยสิบห้าฝากพี่น้องเป็นกำลังแห่งใจหมอลำดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือเก่าเช่นเคยนะครับพี่น้องฟ้อนอาหารมื้อนี้นะครับออกทีวีน้ำกันคือเก่าเนาะนะครับแต่ก่อนนี่เป็นตลาดบ้านร้อนบัดนี้โอ้ยมาบัดนี้เปลี่ยนแปลงไปหลายนะครับวันนี้มากับคุณกินรีสายลมเย็นนะครับสาวสวยเดินทางมากำลังเดินทางมาถึงเอาแต่งตนแต่งตัวเรียบร้อยเอาล่ะน้องนะหางเครื่องลงไปพักผ่อนซะก่อนกันแล้วกันเบิกตัวหมอแค้นขึ้นมาซะก่อนนะครับพร้อมแล้วก็ขึ้นมาอ่านะครับข้อมูลเขาซึนกับพี่กับน้องตลอดทั้งคืนครับวันนี้พี่น้องบ่หนีก็สอดแจ้งน้ำกันเลยครับ <laughs> ผู้ใดสิสอดแจ้งน้ำกันขอเสียงหน่อยครับ สอดแจ้งน้ำกันวันนี้เพราะว่าหนาเวทีนี่มีแต่นักร้องครับเห็นหลายแล้วขึ้นมาลองครับขึ้นมาลองเสียงดีครับ แม่เขียวก้มหนาเวทีเด้อแม่เขียวอ่ะ ฮะ
บัดเจ้าขึ้นมาคือได้แท่งบู๊พ่วงคือหลายพ่วงแต่เนาะ
หมอแค้นอยากได้เงินลองเพลงเอาที่เธอสบายใจมา <laughs> ไปเอาล่ะไปเอาไปเอาไปเอานี่พอแล้วแหกไก่แล้ว ยกมือขึ้นสุดหัวหลดใน ขอบคุณครับได้ผู้ละลอยให้มาลอยให้ได้กลับขึ้นไปจัก ร้อยล้านได้พอเด้อ
อีพอนักดนตรีเพิ่นว่าข่อยก็บ่ทันใดพะนะ
นักดนตรีใจเย็นๆแตกเงินอยู่ใบพันเป็นตับเป็นตับมื้อนี้บ่ต้องห่วง สบายใจหายห่วงสับเอาที่เธอสบายใจ ครับก็แล้วแต่หลายผลงานเพลงเอาสั่งจองไว้กันแล้วกันครับร้องได้เดี๋ยวจัดให้นะครับเป็นคิวเป็นตอนไปมื้อนี้มีแต่ความมวลความซื่นเริ่มทุกข์เริ่มยากเริ่มโศกเริ่มเศร้าเริ่มเฒ่าเริ่มแก่พี่น้องที่ชมทางไลฟ์สดด้วยนะครับของช่อง ไบโอทีเนาะสมุนไพร ไบโอทีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับ อ๋อสมุนไพรตัวใหม่ นะครับยาตัวใหม่ถั่งเช่า สิบเอ็ดนะครับจำหน่ายคู่กันกับสมุนไพรไบโอทีคือเก่านะครับพี่น้องยังถามถึงอยู่ว่าคือเศร้าผลิตไปแล้วนะครับพี่น้องว่ากินแล้วเออได้ดื่มได้กินแล้วสุขภาพแข็งแรงถามผมอยู่ โอ้ยล่ะเอ้ยอยู่น้ำกันสามัคคีกันเด้อ สิพาไปแกะใส่งวนรถ <laughs> เอาละฮะนี่พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง เลวจังว่ากูกูสันทังวาโกนาข้ามานั่งกัสปังโคตมังภาสีอาริยเมตไตยัง คนในคนคนบิดามารดา คนในคนคนครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองผู้ขาลำมือนี้ให้มาปกให้มาบังให้มากังให้มาเหลี่ยม หมอลำ ไป เดี๋ยวลงไปยิ้มเป้ยเปื่อยลูกชายกับเส้นใจเนาะแม่ โอละนอ นอคน เอ๋ย เอาละฮะนี่จังมาสาธุเรื่องขาขนบน้อมนิ้วถวายบาทบังคมขอให้สมใจเนื้อผู้ที่มาลำลองขอให้เสียงของขาได้ยินไกลไปทั่วทั้งพระอินทร์โยฟ้าผู้หลิงเยี่ยมพอลุงขอให้คุณนู่เจ้าคู่บาประสอนสั่งขอให้มาเหลี่ยมกังละโตขาผู้ลำให้นำทางเข้าไปในถ้ำยาพาดสาธุเด้อขอให้นักปราชญ์เจ้าผู้หลิงเยี่ยมพอมองสมองของขาก็ไปไว้ไหลเลียนเหมือนดันเด้อเหมือนนาทีแม่นน้ำปลาไหลลิงลิงลิวสาธุเด้อลำอยู่วัดก็จะให้เป็นละกรรมลำในถ้ำก็จะให้เป็นบาปใครมาคมขาปัญญาไว้ใส่ซองเสดอคนเอ่ยให้สมองผูกกาปัญญากาเสียบแหลมไผได้ยินแม่นลำขาสักให้ลำหนักเอวสาธุเด้อคอให้คิดหอดน้องตาพองเถ่าสัวสีวังขอจงฟังจิตมันคุละบารำคำเหลี่ยมมาเทียมโพกาจะหนีเป็นทางไกลขอให้ได้ประสงค์อรังใจปอง ขอให้ได้พระสงฆ์ดังใจปองสมองข้าไหลเลียนปั่นบกุมกิ่งยาสุมีข้าของเนวได้หลักจากอย่างอีกนั่นเด้อจังใดละก็ได้ให้ไว้เร็วบ่ถอยทางหัวขีนกะยาดอยผู้ต่อยดำเกินคนสาธุเด้อขอให้สูงอัวเขาผู้ที่มาลำลองสมองของขาก็ไว้ปานมาเลียนคนเด้อแม่คนในแดนดันไต่ปะกุงกวงกะบอปานนับในด่านปะกาละแข้งทางใดนับในด่านประการแข้งทางใดสาธุเด้อยาได้เกินสักแค่ในแห่งการลำลองลาพระคุณทำเจ้าพระคุณทำจะมาเตรียมกายาได้การขอให้มาเหลี่ยมกังโตขาผู้ลำ น้องสาวลากินนาลีสายลมเย็นพร้อมเร็วขึ้นมาเด้อ ได้สาวคู่มาล่ำใช่แม่เลิกเรียนเราจังไหนมา เป็นหยังอีกละ เอาคือจังได้ร้อยหนึ่งอยู่ว่าหัน
แม่งกัดคอข่อยพี่เดี๋ยวนี้แม่
ว่าตี เป็นจังสันให้คนพอศรัทธาเป็นจังสันให้คนพอศรัทธาพันล้านนาเป็นก่อนให้เธอเติมตามเหลืองแล้วเหลืองเป็นก่อนโนละฟังมันมวนให้สัตว์ไทยละพี่น้องฟังเร็วมอนดีละกันมักจังสันมักกังสันให้กับบ้ารังผมสมเดิมเมียละบดีบอดดีละบางลำวันนี้บดีบอดดีศรัทธาฟังไปนี่ฟังเอาเดิมพอเอาลันโนหันนี่สิดีเทสามได้ในกระเป๋าขึ้นได้แม่นละกะได้กะสมดังมาโนนึงเด็กเด้อพอดึกเด้อมีละทั้งอัดทั้งเก่งละให้ดีโนป่าคนซื่อซื่อบองข้ามตาข้ามหน้ากระใบมาทำสร้างคนซื่อซื่อบอแม่นเสื่อมแม่นสาดคนข้างบ่อตี เดี๋ยวลงไปก็เห็นตะลิเก เฮาก็สิเป็นคือกันสาตัวแม่ไปงานอื่นก็เป็นจังสี่เนี่ย เอาละยกแหลกแหกหมานไหวอ้อย่อคู่เพิ่นมาเฮ็ดตามหีดเพิ่นมาขีดตามคู่กีกระปูต้องมีวาดปูศาสตร์ต้องมีเหลี่ยมมีลายสิทธิ์ได้นั้นลบศาสตร์ประมาทคุณสิทธิ์ผู้นั้นสิบ่เจริญสิดังสิดีไปบ่ได้เพิ่นจังว่าเขียมผีเฒ่าเขียมเจ้ายืนอย่าเป่าบืนโตเป็นคนผู้น้อยยามสิศกสิต่อยต้องมีคู่มีบาต้องกราบไหว้บรรทาเถิดทุนมันจังแม่นละธรรมดาดอกแม่ใหญ่ลูกโตลืมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นมามันบ่ดีลูกสิลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นมามันบ่ถูกเฮ็ดหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีน้อยมีหลาย คนดีไปใส่ก็บ่ตายไปใส่ก็บ่อึดตั้งแต่หมู่ยาสอบเป็นคนรู้ผิดหีดผิดข้องให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นศิษย์บอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นมาเรียนนำพร้อมเพิ่นมาก่อนำคู่ผู้ใดดูผู้นั้นได้เธอทุนไว้ จังแม่นดี ห่อนห่อนบรรยากาศเอาเอาจังสิขึ้นพอถ้าไปเที่ยวน้ำตกนะแม่ <laughs> ละคุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจากนั้นหูจากนี้ตุกตุกจังบอกเคยเสียผู้ขาบ่แม่นศิษย์ลืมครูที่เถิดทุนบูซาใบบอกคือคนบางคนครูมันสอนมาดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้งเที่ยง ลำจนมีซื้อเสียงจักไปสอนไว้แต่เข้าบัดคำเบาปัดโยดาว ส่วนตัวผมบอกให้คิดก้าวเร่าดูถูกให้เสียหายสาธุเด้อพ่อคู่จะรุ่นหน่อยดาวเหนือให้แนมน้ำส่องทางให้เห็นแจ้ง ให้เป็นแสงเทียนใต้ เป็นแสงไฟ แกง สว่าง ให้คุณพ่อนำทางเป็นแสงไฟ โรส่องแจ้งให้ลำใดแม่นละมวนดีให้ลำใด แม่นละมวนดี เด้อคนฟัง โอ้ยเดโอ้ยนอ ละนาง ไอ้ข่อยเมื่อของจะมันใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนกัน ไอ้ไก่สจัดเอาละไหวอ้อย่อครูเฮ็ดตามเหตุขีดตามคู่กี้กระปูต้องมีบาดปูศาสตร์ต้องมีเหลี่ยมมีลายเพราะว่ากราบนมัสการยาวๆไปถึงท่านพระคุณเจ้าผู้เป็นประมุขประธานท่านไฟสงฆ์กราบคารวะเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าซองเจ้าผู้มเหสักลักบ้านลักเมืองพระแม่นางหน่อยธรณีผู้คำน้ำให้กินคำดินให้อยู่ตลอดทั้งญาพ่อปู่ผู้ปกปักรักษาขอบบุญขอบคุณฝ่ายคณะเจ้าภาพวันนี้ พี่น้องเฮาเจ้าภาพวันนี้บ่แม่นไผอื่นไกล สมุนไพรไบโอทีในห้างเทพใจประพงหนึ่งหนึ่งห้ามวลเซนทีวีคือเก่าเช่นเคยขอให้โด่งขอให้ดังไปก็เก่าเด้อบาทเนี่ย ให้โลกให้เต้ามาแล้วก็ให้ได้กลับขึ้นไปร้อยเท่าพันเทียพี่น้องแฟนฟังก็คือกันสุขภาพร่างกายแข็งแรง โศกหมานร่ำรวยสุขกูสุขคน ผู้หยิบเงินผู้คิดว่ากำลังสิให้กำลังหยิบพวงมาลัยกับ โศกหมานร่ำรวยคือกัน <laughs> อ่าเกิดมาบัดนี้สาวล่ะ กินนารีสายลมเย็น ไปหับเอาผู้สาวจะบาทก่อนแหม่ ย่างค่อยๆล่ะย่างค่อยๆ